เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็ไม่ทำตัวให้น่าเบื่อค่ะ
ใช่ครับ ก็ถ้ารู้ว่าทำตัวน่าเบื่อก็เลิกทำซะ เนาะก็จะได้ใช้ชีวิต
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่เสียเวลา ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลามีปัญหาเราก็จะแบบพยายามถามตัวเองว่าอะไรสำคัญสุดสำหรับเรา
สิ่งที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ตรงหน้านะครับ รูปเหลือเยอะไหมคะ
ลงได้อีกสามปีเลยค่ะ
เยอะมากอ่ะ นี่ยังไม่ได้กลับไปล้างฟิล์มเลยนะ อยากเห็นปะล่ะเฮ้ย
เออ เตรียมมากี่ชุดคะ
เตรียมมาเยอะมากครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่ลงน้ำ
กินเยอะมาก เยอะมากๆที่สุดเลยกินสามมื้อครบเลยจ้า ก็ทริปนี้เนาะเราขับรถมาค่ะ เราไม่ได้นั่งเครื่อง
ใช่ ยาวไกลมากเลย ก็มาที่สมุยแล้วก็ไปเกาะเต่านะ แล้วก็นั่งเรือกลับมาที่พะงันนะครับผมก็
ใช่ อยู่ที่พะงัน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอัดคลิป เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวจะ ทำคลิปมาให้ดูนะ แต่ว่า <laughs> ที่ประทับใจที่สุดคือที่ท่าเรือ นี่คือฮีโร่ของเขา เราสองคนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเล่นตอบคำถามแปดคำถามกับเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ